โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับ ก็ที่หายไปนานๆนี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าลูกโรงเรียนปิดเทอมนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่าก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยมีเวลานิดนึงนะครับ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะซึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูตู้ปลาของฟ้านะครับ เพราะว่าจากเดิมเนาะมันมีอยู่แค่ตู้เดียวนะครับ ตอนนี้ก็มี 2 ตู้แล้วก็ มีปลาบางตัวที่ฟ้าเพาะไว้ขายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน โดยในบ้านนะครับก็จะเป็นปลาที่ฟ้าเลี้ยงไว้แบบสวยงามนั่งทำงานแล้วก็ดูเพลินๆมากกว่านะครับ ก็จะเป็นตู้ไม้น้ำซึ่งต้องบอกเลยว่ามันก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เอาไว้ดูเพลินๆสายตานะครับ ส่วนด้านนอกนะครับที่เลี้ยงไว้ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีปลาทองกับปลาหางนกยูงนะครับ เป็นหลักเลยเนาะก็เดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นตู้แรกนะครับน้ำตอนนี้ ยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อ วันก่อนนะครับ2วันที่แล้วฟ้าเพิ่ง ล้างกองชุดใหญ่ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปต่างประเทศเป็นอาทิตย์เลยก็เลย จัดการเคลียร์กองก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายน้ำชุดใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในตู้นี้นะครับก็จะเป็นหลักๆเนี่ยจะเป็นคาร์ดินัลนะครับ มีซิลข้างขวานิดนึง แล้วก็มี rummy nose นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะครับ ต้นไม้นะครับแหว่งๆไปก็มีที่เพิ่งตัดไปด้วยนะครับ รวมไปถึง ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าอาศัยเดี๋ยวตัดแล้วก็ปักยอด ปักให้มันขึ้นมาใหม่แทนนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะก็ขี้เกียจแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเหนื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้แรกนะครับ ตู้ใหญ่เนาะ ตัดมาอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็เป็นตู้เล็กที่อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้โทนสีเขียวๆเป็นหลักนะครับ ตู้ใหญ่เมื่อกี้ก็ฟ้าจะเน้นโทนสีออกแดงเป็นหลักเนาะนะครับ ในนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะเป็น rainbow นะครับ rainbow neon นะครับ ตัวนี้เลยน้องกำลังว่ายอยู่เป็น short body นะครับ จะเหมือนปลาพิการหน่อยๆนะครับเอาว่ายไปนู่นแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น rainbow 2สีเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งตู้นี้จะเป็นตู้ 18 นิ้ว นะครับ แล้วก็ไม้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นไม้เขียวๆเหมือนป่าเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้มอง 2 ตู้ในบ้านเวลาทำงานมองให้ เพลินๆตานะครับ ในตู้นี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้อง L144 นะครับ แต่ว่าตอนนี้อ๋ออยู่นู่นนะครับ ไปอยู่หลังตู้นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวฟ้าซูมให้ดู นี่ไปแอบกินตะไคร่อยู่ข้างหลังนู่นนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเนาะก็ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆละกันนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูปลาข้างนอกกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะครับก็จะเป็นปลาที่เลี้ยงสวยงามแต่ว่าก็เพาะเผื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งในตู้ทั้งหมดนี่ก็ทำเองหมดเลยนะครับยกเว้นตู้ก็คือซื้อมาที่เหลือก็ระบบน้ำระบบอะไรก็มานั่งเดินมีเวลาว่างๆก็มานั่งเดินเองเนาะหลักๆที่อยู่ข้างหลังนะครับที่เพาะไว้ก็จะมีเป็นปลาหางนกยูงเป็นหลักนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีปลาทองอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวฟัดไล่ให้ดูปลาหางนกยูงก่อนเลยละกันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับก็เอามาลองเลี้ยงอยู่3แบบนะครับก็จะเป็น albino full red นะครับแล้วก็จะเป็น albino blue tail นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น half black blue นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับแสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า แดดมันส่องมาสะท้อนกระจกอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้จะเป็น albino full red นะครับกับhalf black blue นะครับตัว half black blue นี่ถ้าแสงไม่กระทบนี่จะมองเป็นสีดำนะครับแต่ว่าถ้าแสงกระทบเมื่อไหร่เนี่ยจะเหลือบออกเป็นสีน้ำเงินนะครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวพ่อทั้งหมดเลยจริงๆมันอยู่แยกตู้หมดเลยนะครับแต่ว่าพอดีลูกมันออกมาเยอะก็เลยทำให้ตู้เนี่ยไม่พอใส่แล้วนะครับก็ถัดมานะครับในตู้นี้ก็จะเป็นโซนตัวเมียเป็นหลักนะครับ ตัวเมีย albino full red นะครับตัวเมียของ albino blue tail นะครับแล้วก็ half black blue นะครับ นี่นะครับอาจจะเห็นแวบๆเนาะก็พยายามซูมให้เห็นนะครับนี่มุมนี้จะเห็นชัดหน่อย นี่นะครับก็เวลาผสมฟาสก็แยกนะครับแต่ว่าพอผสมเสร็จแล้วฟาสก็แยกตัวเมียมารวมกับตัวเมียนะครับเพราะว่าอย่างที่ฟาสบอกไปเนาะว่าตอนนี้ตู้ไม่พอใส่แล้วนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลูกปลานะครับซึ่ง ตู้นี้นะครับก็จะเป็น albino full red เนาะอายุก็ประมาณ1เดือนแล้วนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น albino blue tail นะครับก็แยกป้ายไว้เนาะเดี๋ยวลองดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแสงค่อนข้างสะท้อนเยอะเลยนะครับ นี่นะครับก็หางแดงๆเนาะอย่างที่เห็น นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้คัดนะครับเดี๋ยวผมต้องมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น albino full red นะครับ albino ก็คือปลาที่มีตาสีแดงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น blue tail นะครับอย่างที่เพื่อนๆ อาจจะพอเห็นกันบ้างนะครับหางจะออกสีเหลือบฟ้าๆนะครับเริ่มมีสีฟ้าๆติดมาให้เห็นแล้วนะครับ โหค่อนข้างจะถ่ายยากมากเลย นะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าแสงค่อนข้างจะส่องเนาะ ส่วนตู้ล่างนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นด้านขวานี่จะเป็น albino full red นะครับแล้วก็ด้านซ้ายนี่จะเป็น albino blue tail นะครับแต่ว่า อายุก็จะน้อยกว่านะครับตัว สองตู้นี้ก็อายุ ตู้ซ้ายนี่อายุประมาณสัก2สัปดาห์กว่าๆ3สัปดาห์นะครับหางก็เริ่มติดสีฟ้าไปปลายแล้วเนาะส่วนตู้ขวานี่อายุประมาณ10วัน นะครับนี่อยู่นี่เลย ก็ยังตัวจิ๋วๆอยู่นะครับตอนนี้ก็อนุบาลลูกปลาไป นะครับก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไว้โต กว่านี้อีกหน่อยนึงก็เดี๋ยวจะมาถ่ายความสวยงามให้เพื่อนๆดูกันละกันนะครับ ตู้สุดท้ายนะครับตู้นี้จะเป็นลูกของ Half Black Blue นะครับซึ่งอายุประมาณ3วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวจะจิ๋วมากนู่นนะครับว่ายเล็กๆอยู่นะครับคือค่อนข้างจะจิ๋วมากๆเลยนะครับตอนนี้ นี่ เป็นเหมือนลูกน้ำอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับถึงจะ เห็น มากกว่านี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็คอกนี้นี่มีประมาณ เกือบ30ตัวเหมือนกัน นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวไว้ฟ้าจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ส่วนด้านนี้เลยด้านนี้ก็จะเป็นปลาทองที่เลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ มีเพาะไว้ เล่นๆด้วยเดี๋ยวพาไปดูลูกปลาทองดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวพ่อแม่มันที่ฟ้าเลี้ยงไว้เนาะ แล้วก็ส่วนลูกนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยไปดูกันดีกว่า ชุดนี้จะโตกว่านะครับชุดนี้นี่จะอายุประมาณสักเดือนนิดๆนะครับ ก็ตัวประมาณ ข้อนิ้วก้อยนะครับความยาวประมาณข้อนิ้วก้อยและ นี่ก็เริ่มตัวยาวเริ่มมีสีออกนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าโตมาแล้วถ้าตัวไหนสวยๆก็เดี๋ยวจะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับอันนี้ นี่นะครับน่ารักเลยนะครับ ปลาทองก็เป็นปลาที่น่าเลี้ยงนะครับน่ารักดีนะครับเลี้ยงไว้ให้ลูกๆดูไว้ให้เด็กๆดู ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอีกล็อตหนึ่งของปลาทองที่ฟาสเลี้ยงไว้นะครับซึ่ง ล็อตนี้นี่อายุประมาณเดี๋ยวฟาสขอดูแท็กแป๊บหนึ่ง อายุประมาณ1เดือนนะครับตัวก็จะเล็กกว่าล็อตเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เยอะเลยนะครับ2ถังนี้ก็ น่าจะเป็น หลายร้อยตัวเลย นี่ ให้เพื่อนๆดูกัน นะครับอ่ะก็ฟ้าก็ลองเพาะปลาทองเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีเนาะ โอเคนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปลาในบ้านนะครับที่มีนี่ฟาดว่ารวมๆแล้วนี่น่าจะมีแบบ 200-300 ตัวได้นะครับขั้นต่ำก็เดี๋ยวรอโตกว่านี้นะครับเพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยจะขายได้ก็ต้องอายุประมาณสัก3เดือนขึ้นไปเนาะอันนี้ตอนนี้โตสุดนี่อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับก็อีกเดือนครึ่งเลยก็ตอนนี้เดือนตุลาเนาะน่าจะประมาณเดือนธันวานะครับก็น่าจะได้ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นความสวย <laughs> แล้วก็น่าจะได้เอาออกมาขายจำหน่ายให้กับเพื่อนๆกันนะครับอ่ะก็วันนี้ฟาสฝากคอนเทนต์ไว้ประมาณนี้ละกันแล้วเดี๋ยวมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ฟาสทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับปลานะครับก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่าอยากรู้ วิธีที่ฟาสใช้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกได้ถ้าฟาสพอมีความรู้ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับฟาสต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฟาสก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ